ไมล์แค่ 17,000 ออกห้างเกือบ 4 ล้าน ราคาหายไปเกือบครึ่ง Audi A7 Sportback 45 TFSI คันนี้ สี Quantum Grey โคตรสวยเลย ไฟท้าย LED ฝั่งไฟท้ายนะครับ ลากยาวมาจนจรดฝั่งไฟท้ายด้านขวาเป็น LED ตลอดทั้งเส้น ให้อารมณ์สปอร์ต สไตล์ Audi โอ้โหแม็กอย่างสวย คันนี้ล้อแม็กขนาด 255 40 R20 ให้อารมณ์สปอร์ตเต็มขั้น มาพร้อมกับยาง Pirelli ให้อารมณ์สปอร์ตดุดัน เต็มซุ้มล้อเลยครับ รถเก๋งสไตล์สปอร์ตให้อารมณ์แบบคูเป้ ต้องคันนี้เลยครับ เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 สูบ เทอร์โบ 245 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตร ฝาท้ายทรงสปอร์ตให้อารมณ์แบบคูเป้ เปิดแบบนี้ข้างหลังกว้างขวาง ใส่ของได้จุใจเลยครับ ใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆ 2 ถุงเลยครับ กระจกเป็นแบบ frameless ใสทั้งหมด 4 บานเลยครับ คันนี้พวงมาลัยแบบ Multifunction มี Paddle Shift ให้ด้วย หากต้องการความเร็วแบบเร้าใจ อันนี้มีระบบปรับความเร็ว Cruise Control ก็มีมาให้ หน้าจอโคตรสวย ล้ำทันสมัยจริงๆ คันนี้มาพร้อมระบบนำทาง Navigator FM AM Bluetooth สาย USB ก็เสียบได้ เป็นระบบ Type C ด้วยนะ คันนี้ครบจบในคันเดียว หน้าจอแบบ 8.6 นิ้ว คอยควบคุมระบบปรับอากาศแบบอิสระ 4 ทิศทาง แบบนี้เลยครับ สวยจริงๆ 2 จอไปเลยในคันเดียว เบาะปรับไฟฟ้า ให้อารมณ์แบบปรับอิสระแบบ 4 ทิศทาง สบายจริงๆครับ คอนโซลกลางนะครับ ขนาดใหญ่มี Type C ให้ 2 ช่องด้วย โอ้ บอกเลยว่าไม่ได้แคบอย่างที่คิด ระยะ Headroom Legroom เหลือๆครับคันนี้ ผู้บริหารนั่งได้ ครอบครัวเดินทางให้อารมณ์แบบสปอร์ตก็ไปได้เหมือนกัน มีแอร์หลัง 2 ตัวแยกกันแบบอิสระ ไม่ต้องแย่งกันเย็นกันทุกคนครับผม คันนี้ให้เป็นแอร์แบบออโต้ 2 ตำแหน่ง พร้อมกับอีก 1 ตำแหน่งของ 2 ด้าน อย่างนี้เลยครับฉ่ำๆทั้งบนทั้งล่าง กลางคืนมีไฟอ่านหนังสือให้ด้วย ไม่ว่าจะมืดแค่ไหน ก็มีแสงส่องตลอด Audi A7 มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED เหมือนกัน เท่สปอร์ตดุดันสไตล์ Audi A7